สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการสรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2555 นะครับวันนี้ผมสุทธิพงษ์เกตเจริญคุณครับ
ทิพวรรณขาวงศ์ค่ะ
ครับทำหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วง สรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์สำหรับวันนี้นะครับซึ่งมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปติดตามที่ข่าวแรกครับศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีจัดอบรมการใช้เครื่องอัลตราซาวด์สำหรับการกู้ชีพเบื้องต้นครับ โดยในเมื่อวันที่ 13 ถึง 14 กุมภาพันธ์ครับณห้องประชุมชั้น 10 ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิกครับทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จัดอบรมการใช้เครื่องอัลตราซาวด์สำหรับการกู้ชีพเบื้องต้นครับ Basic Ultrasound Life Support นะครับโดยกลุ่มงานเวชศาสตร์ฉุกเฉินครับซึ่งมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อเป็นการให้ความรู้กับนักศึกษาแพทย์พยาบาลรวมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะใช้เครื่องอัลตราซาวด์ในการกู้ชีพเบื้องต้นโดยในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นั้นได้มีการบรรยายในเนื้อหาของเครื่องอัลตราซาวด์นะครับและก็ในช่วงวันที่ 14 ช่วงเช้านะครับก็จะบรรยายเกี่ยวกับการทำงานของอัลตราซาวด์และช่วงบ่ายของวันที่ 14 นั้นก็ได้มีการสาธิตการใช้เครื่องอัลตราซาวด์นะครับรวมทั้งการฝึกขับตรวจผู้ป่วยในแบบต่างๆครับ
ค่ะแล้วต่อกันที่ข่าวที่2นะคะคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ค่ะร่วมงานสวดพระอภิธรรมนางนงนุชคล้ำชื่นค่ะวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะเวลา 19:30 น.นายแพทย์มนัสกนกศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นางเข็มจรินวงศ์ตระกูลชัยรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารและคณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลค่ะเป็นประธานในการสวดพระอภิธรรมศพนางนงนุชคล้ำชื่นณศาลาพิชัยสุนีบันทวังศาลา2วัดเลียบตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีโดยพิธีเริ่มจากการไหว้พระรับศีลพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์และสวดอภิธรรมจากนั้นนายแพทย์มนัสกนกศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลและนางเขมจรินวงศ์ตระกูลชัยรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารได้ถวายจัตุปัจจัยแด่พระพิธีธรรมและกรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ และโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ค่ะร่วมต้อนรับผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขต 13 ค่ะเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะเวลา 9 นาฬิกานายแพทย์มนัสกนกศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ให้การต้อนรับนายแพทย์วชิระเพ็งจันทร์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขต 13 และคณะค่ะในโอกาสเดินทางมาตรวจราชการและนิเทศงานกรณีปกติและตรวจราชการแบบบูรณาการเพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์รอบที่ 1 ประจำปี 2555 ระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 กุมภาพันธ์ ณ ห้องประชุม 3 ชั้น 6 อาคาร 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์ค่ะ
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ได้รับเกียรติจากจังหวัดอุบลราชธานีครับให้เป็นเจ้าภาพจัดงานเสวนาอุบลฮักแพงครับ นายสุรพลสายพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับมอบหมายให้นายประวัติรัฐิรมครับและก็นายวิโรจน์นีแก้วครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมกิจกรรมเสวนายามเช้าอุบลฮักแพงที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีครับพร้อมด้วยขอไปครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดอุบลราชธานีครับเพื่อพบปะพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงานเพื่อสร้างความสามัคคีความรักความปรองดองนะครับระหว่างหน่วยงานซึ่งจะส่งผลดีต่อการปฏิบัติงานในให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยนายแพทย์มนัสกนกศิลป์นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีนะครับได้กล่าวถึงความคืบหน้าของการดำเนินการขอขยายพื้นที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เพื่อลดความแออัดนะครับต่อคณะผู้เข้าร่วมเสวนาฮักแพงในครั้งนี้ด้วยครับผมโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ครับร่วมพิธีทอดผ้าป่าณวัดโพธิ์ทองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ครับนายแพทย์มนัสกนกศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีพร้อมด้วยคณะบุคลากรของโรงพยาบาลนะครับประมาณ 50 คนเดินทางไปทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดโพธิ์ทองตำบลพระกูอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนธรรมสังเวชเพื่อประกอบกิจทางพระพุทธศาสนาครับของพระภิกษุสามเณรตลอดจนผู้ใฝ่ในธรรมได้มีสถานที่ในการปฏิบัติธรรมตลอดจนเป็นการส่งเสริมให้บุคลากรของโรงพยาบาลครับได้มีโอกาส ได้ทำบุญบำเพ็ญกุศลทั้งนี้ยังเป็นการช่วยพัฒนาจิตใจของบุคลากรครับอาจจะส่งผลต่อการปฏิบัติงานในด้านการบริการประชาชนให้มีคุณภาพและคุณธรรมมีจริยธรรมครับโดยได้ยอดเงินบริจาคของผู้มีจิตศรัทธาจากบุคลากรของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีครับเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 133,501 บาทครับนี่ก็คือสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์นะครับหากหน่วยงานใดท่านมีข่าวสารประชาสัมพันธ์อยากที่จะประชาสัมพันธ์ผ่าน SPTV เราท่านสามารถติดต่อมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ หน้าจอนะครับหากท่านมีข้อมูลข่าวสารและพร้อมที่จะมานำเสนอใน SPTV นะครับท่านก็สามารถส่งข้อมูลได้ที่กลุ่มงานสื่อสารและประชาสัมพันธ์ชั้น 5 อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2555 ครับวันนี้ผมสุทธิพงษ์เกียรติเจริญกุลครับ
ทิพวรรณขาวงค่ะ
ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ